สวัสดีครับน้องแอ้มชลธิชาครับ จาก
สวัสดีค่ะ
จากข่าวปณีนะครับผมเป็นยังไงบ้างหลังจากปล่อยเพลงมาแล้วกระแสตอบรับดีเกินคาด
ดีใจมากๆเลยค่ะพี่ซอฟคือแบบ ไม่คิดว่า แบบไม่คิดว่ามันจะมียอดวิวเยอะขนาดนี้
อืม
<chuckles> บ่ได้คิดเลยค่ะว่าแบบสิมีคนแบบมาเบิ่งหลายแท้อยู่นี้นะคะ
อืม อืมแล้วทีนี้กระแสตอบรับที่เข้ามาในทางช่องทางโซเชียลของเราเนี่ยเป็นยังไงบ้าง
กะ หลายอยู่ค่ะก็แบบมีคนทักมาหลายขึ้นว่า
อืม
ป๊าดเพลงน้องแอ้มคือม่วนแท้ว่าซั้น
อื
ก็แบบว่า
ม
ญ้องเรานั่นล่ะค่ะก็แบบเสียงดีหรือว่าติดต่องานเข้ามาเพราะว่า มีซิงเกิลเพลงก็มีค่ะ
อืมอ่าแล้วสำหรับคนที่อยู่ในบริเวณบ้านของเราเองเนี่ยเป็นไงมั่งได้ได้พูดคุยหรือว่ามีใครเข้ามาทักทายอะไรบ้างไหมครับ หลังจากปล่อยเพลงนี้ออกมาแล้ว
ก็มีบ้าง ก็มีค่ะญาติข้างบ้านป้าป้าน้าน้าเพิ่นก็ทักทักเข้ามาแบบย่างผ่านหน้าบ้านก็ โอ๊ยแอ้มเพลงอีหล่าคือม่วนแท้อิหยังแบบนี้นะค่ะ
อืม
ก็แบบ ป้าติดตามอยู่เด้อ
ครับ
ถ่ายอยู่แก่งบ่ก็ถามสถานที่ถ่ายอิหยังแบบนี้นะค่ะก็พากันญ้อง
อืม ครับ
กันจนเขินพู้นล่ะค่ะ
<laughs> เอาทีนี้ใน เอ็ม วี เนี่ยพี่ก็จะได้เห็น หลายๆส่วนเนาะของอำเภอแก่งคันสูงมีบริเวณไหนบ้างที่แอมไปถ่ายมาในวันที่เราถ่ายทำ
ค่ะ
เอ็ม วี นะครับ
ก็จะมีเทศบาลชานุมานค่ะที่เป็น รูปปั้นยักษ์ที่เป็นกองฟางยักษ์ค่ะใช่ค่ะ
อืม
แล้วก็จะมีที่แก่งคันสูงเป็นที่ร้านอาหารของน้องแอมเอง
อืม อืมแล้วเป็นไงช่วงนี้ร้านอาหารเปิดปกติไหมครับช่วงนี้
เปิดปกติเลยค่ะทุกวันมีแขกทุกวัน แขกขึ้นเยอะขึ้นมากๆเลยค่ะคือ เขามาเขาตั้งใจมาหาหนูด้วยค่ะพี่สาว
อืม อืมแล้วเป็นไงได้ไปทักทายกับแฟนๆบ้างไหมล่ะครับผมในช่วงนี้
อืม ก็ ลงไปทักทายบ้างค่ะเพราะว่าปกติหนูก็ไปเสิร์ฟอาหารอยู่แล้วค่ะ
อืม แล้วหลังจากที่เพลงเรา on air มาปุ๊บจบรายการมาปุ๊บเนี่ยช่วงนี้เราก็ยังไปเสิร์ฟเหมือนเดิมไหมเนี่ยแอม
ก็ถ้าหนูไม่ได้ไปไหนหนูไม่ได้มีงานหนูก็ไปเสิร์ฟเหมือนเดิมค่ะ
อืม ถ้าเกิดว่าจะมีแฟนๆจะไปขอถ่ายรูปกับแอมอ่าอยู่ที่แพอาหารอ่าแพชื่ออะไรนะมีมีในมีมีในเพลงด้วยใช่ไหม ชื่ออะไรนะครัวอะไรนะ
ใช่ค่ะครัวอิ่มเอม ครัว
<laughs>
ครัว <chuckles>
ครัวอิ่มเอมอืมโอ้พี่ก็โทรมาแสดงความยินดีด้วยนะครับผมในนามข่าวป้านีเนาะก็ขอแสดงความยินดีกับแอมด้วยเพราะว่าการติดตามของช่องเรานี่เพิ่มมากขึ้นเยอะมากเลยตั้งแต่ที่อ่าได้มีโอกาสได้พูดคุยกับน้องแอมเนาะก็จะขอโทรมาขอบคุณในในส่วนนี้ด้วยนะครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับผม
ค่ะ
ยังไงก็ให้น้องน้องแอมเนี่ยฝากข้อความอะไรถึงแฟนๆของน้องแอมที่ติดตามข่าวป้านีและก็ติดตามน้องแอมอยู่ด้วยครับ
ค่ะ น้องแอ้มก็ต้องขอขอบคุณก่อนเป็นอย่างแรกนะคะ ที่เข้าไปฟังเพลงน้องแอ้มช่วยกันปั่นวิวให้บ้าง เพราะมีคนทักมาว่าตอนนี้นั่งปั่นวิวอยู่ครับอะไรเงี้ย
อืม
ก็ขอบคุณมากๆนะคะ น้องแอ้มก็จะสร้างผลงานดีๆให้ทุกคนฟังค่ะ แล้วก็น้องแอ้มมีเรื่องจะบอกว่าน้องแอ้มรื้อบ้านแล้วค่ะทุกคนค่ะ
อ่ามาไหนพาไปดูหน่อย
น้องแอ้มรื้อบ้านแล้วค่ะ แต่ว่ายังไม่เริ่มทำค่ะ แต่ว่าเพิ่งรื้อไปเมื่อวาน
โอ้โหบ้านที่เราเห็นใน วี ที อาร์ ในรายการนี่คือตอนนี้คือ
รื้อแล้วค่ะ
โอ้
<laughs> รื้อไปเมื่อวานเลยค่ะ
โอ้
รื้อก็สักประมาณอีกสักประมาณหนึ่งสัปดาห์หนูเคลียร์หน้าดินเสร็จก็จะแบบทำเอาเอาดินเข้ามา
อืมเอามาโจ
ดินถมเพิ่ม ใช่ค่ะ
อืมแล้วก็จะเริ่มสร้างบ้านอู้เก่งมากเลยอายุเท่านี้นี่สร้างบ้านได้แล้ว
หนูจะเริ่ม หนูจะทิ้งดินหน้าดินไว้ประมาณสองสามเดือนค่ะ ให้มันแน่นแล้วก็จะเริ่มสร้างในช่วงมีนาเมษา
อืม โอ้ยดีใจด้วย
ก็ เพราะว่า บ้านของน้องแอ้มมันต่ำมาก
อืม
ก็ประมาณนี้ค่ะ
อืมเออมีอีกเรื่องหนึ่งอยากจะถามครูสลาเปิดเผยมาแล้วว่าแอ้มมีโอกาสที่จะได้เข้าไปสู่ค่ายใหญ่อย่างแกรมมี่เป็นไงบ้างความรู้สึกนี้
ค่ะ ดีใจมากๆเลยค่ะ นั่งคุยกับยายแล้วแบบครูสลา หลังจากที่ลงคลิปครูสลาวันนั้น หนูก็ดีใจเลยว่าแบบ เอ้า เขาสิเอาเขาแล้วแม่ <laughs> ค่ะ เพราะตอนแรกหนูก็ไม่ได้คิดว่าแบบหนูจะมีโอกาสได้เข้าค่ายแกรมมี่ค่ะ
อืม
หนูก็ก็เลยดีใจตื่นเต้นกับยายๆของหนู เขาก็ดีใจกัน
อืม ตอนนี้แอ้มรู้ไหมว่าไม่ใช่มีเพียงแค่แอ้มและคุณยายและครอบครัวของแอ้มนะที่ดีใจ ตอนนี้ทุกๆคนเนี่ยที่ติดตามแอ้มรวมไปถึงพี่เองหรือแม้กระทั่งอย่างตัวค่ายเพลงเองก็มีออกมาบอกแล้วว่าดีใจด้วย พี่ว่าความสำเร็จในครั้งนี้เนี่ยโอ้โหพี่อยากจะรอชมจริงๆว่ามันจะเป็นยังไงต่อไป
ค่ะ
เอาเป็นว่าฝากทุกๆคนนะครับติดตามผลงานของแอ้มตลอดไปไม่ว่าน้องจะอยู่ค่ายไหนหรืออะไรยังไงนะครับก็ฝากติดตามผลงานของน้องแอ้มกันด้วยในวันนี้ก็คงรบกวนน้องแอ้มเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณมากๆเลยถ้ามีโอกาสเดี๋ยวพี่จะอาจจะขอโทรไปแบบอัปเดตชีวิตอีกนะ
<chuckles> ค่ะ
โอเค
ขอบคุณนะคะ
<laughs> ขอบคุณมากครับน้องแอ้มไปพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
ค่ะ